าว นางก็ตอบว่าหางม้าเป็นสีดำ เมื่อนางกัทรุกลัวแพ้ จึงออกอุบายให้ลูกงูพันตัว วิ่งไปพันรอบหางม้า พอม้าวิ่งผ่านหน้า มหาเทพมหาพรหม จะได้เห็นหางม้าเป็นสีดำ แล้วนางวินตาก็แพ้เป็นท่านรับใช้ของนางกัทรุ ต่อมาเมื่อไข่ฟองที่สองแตกออกมา สิ่งอัศจรรย์ที่ออกมาจากไข่ แรกเกิดร่างกายเจริญเติบโตจรดฟ้า ดวงตากระพริบเหมือนสายฟ้าแลบ ร่างกายสว่างไสวเป็นอัศจรรย์ ลักษณะไฟส่องทั้งสี่ทิศ แล้วก็ได้ออกตามหามารดาคือนางวินตา มารดาจนพบ และรู้ว่ามารดาโดนกลโกง รู้สึกโกรธแค้นเป็นอันมาก นางวินตาขอร้องไม่ให้ทำร้ายนางกัทรุ นาคงูเพื่อรักษาสัจจะคำพูดไว้ ลูกชายครึ่งนกของนางวินตา ขออิสระจากนางกัทรุ และนาคา ขอให้มารดาของตนเป็นอิสระ นางกัทรุจึงขอแลกด้วยน้ำอมฤต นางวินตา จึงไปหาน้ำอมฤต และได้ไปพบฤาษีเทพบิดรผู้เป็นบิดา พระฤาษีได้แนะนำให้บุตรี เดินทางไปที่ทะเลสาบเพื่อให้ไปหาเต่ายักษ์ ช้าง ให้จับเต่ายักษ์และช้างกินเพื่อจะได้มีกำลังต่อสู้ เมื่อนางได้กินเต่ายักษ์ ช้าง แล้วนางก็บินไปจนถึงต้นไทร พบฤาษีสี่ตน กำลังบำเพ็ญตบะอยู่ นางจึงบินลงมา ทำให้กิ่งต้นไทรหัก นางจึงเอามือของนางจับต้นไทรไว้ เพื่อไม่ให้ต้นไทรหักฤาษีจึงเรียกบุตรของนางว่าครุฑ คือผู้แบกจึงได้ชื่อพญาครุฑตั้งแต่นั้นมา เมื่อพญาครุฑ จะมาขโมยน้ำอมฤตรู้ถึงพระอินทร์ มีการต่อสู้กัน พระอินทร์ไม่สามารถชนะพญาครุฑได้ พระอินทร์ยอมแพ้ พญาครุฑจึงได้น้ำอมฤตไป เมื่อเรื่องถึงสามโลกธาตุพระนารายณ์ ลงมาปราบพญาครุฑต่อสู้กันฟ้าสั่นสะเทือน ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ จึงยุติศึกโดยพญาครุฑ เป็นพาหนะให้พระนารายณ์ พญานาค เป็นแท่นบัลลังก์ จากเรื่องตำนาน พญาครุฑ พญานาคราช เป็นมหาเทพโพธิสัตว์เป็นสัตว์ที่มีตำนานเคียงคู่กันมาตลอด กล่าวถึงตำนาน พญานาคพญาครุฑ หลังจากการสร้างโลก กล่าวกันว่ามีคนพบคนเจอพญานาค พญาครุฑ จะต้องเป็นคนที่มีบุญบารมี เคร่งในศีล พบพระอรหันต์ มีความเกี่ยวพันจากชาติปางก่อน บางคนก็บอกว่าพญานาคในดินแดนหิมพานต์ เป็นดินแดนต่อระหว่างสวรรค์ หรือเมืองลับแลบางบทใกล้แม่น้ำโขง จะอยู่เคียงคู่กันมาตลอด ไม่ว่าพญานาคหรือพญาครุฑ เมื่อมีตำนานเล่ากันว่า เมื่อเจ้านางแก้วนารา หรือนางแก้วนาคา พระธิดาองค์เล็กของเทพผู้ปกครองเจ้ามหาสมุทร ได้ทรงมอบพระธิดาองค์เล็กของพระองค์ ให้ไปเป็นว่าที่พระชายาของผู้ครอง น่านน้ำแถบตะวันออก สืบเชื้อสายมาจากพญาอนันตนาคราช มีร่างกายใหญ่โตมาก ชื่อท้าว อัคคียวิทนาคราช เป็นผู้สืบเชื้อสายปกครองนาคราชบาดาล ท้าวอัคคียวิทนาคราช ไม่เคยมีพระชายา มีร่างกายใหญ่โต พระวรกายสง่างามเป็นที่หนึ่งในป่าหิมพานต์ มีเทพธิดานาคีนาคา พยายามที่จะชนะใจ แต่ก็ไม่มีผู้ใดชนะใจได้ เจ้านางแก้วนารา ไม่เต็มพระทัยที่จะเป็นพระชายา หรือจะอภิเษกสมรสกับท้าวอัคคียวิทนาคราช